จูงกาสวัสดีจ้า โมติเทยสำหรับวันนี้ก็มาอีกแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้จะพาทุกคนไปดูฟาร์มปลาแซลมอนที่ประเทศสวีเดน สมัยก่อนก็ไม่เคยเห็นฟาร์มปลาหรอกเพิ่งมาเคยเห็นตอนที่มาอยู่สวีเดนนี่แหละเพิ่งเคยเห็นวิธีการเลี้ยงสำหรับคนที่ติดตามเพจขะแมร์งามมาสักพักหนึ่งแล้วก็จะได้เห็นเมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้ว จะมีคลิปการทำการเลี้ยงปลาแซลมอน แล้วก็การให้อาหาร อันนั้นเป็นการอนุบาล ปลาอนุบาลเป็นปลาเล็กๆ อายุปลาก็ประมาณ 6 เดือนเมื่อคลิปที่แล้ว แต่สำหรับคลิปนี้ก็คืออายุปลาก็ประมาณ2 ปีครึ่งถึง 3 ปี อายุปลาเยอะอยู่ แต่ว่าตัวขนาดเขาก็ประมาณเท่าที่เห็นนี่แหละ และโดยปกติแล้วการเลี้ยงปลาแซลมอนน่ะเขาจะจับได้ในช่วงเวลา2 ปีครึ่งถึง 3 ปี ช่วงนี้แหละเขาจะจับขาย แต่อันนี้คือเขาไม่ได้จับขายนะทุกคน เขากำลังแยกระหว่างปลาที่ไม่ได้มาตรฐาน ที่ไม่ได้ไซส์ไม่ได้เกรดอ่ะที่เกรดต่ำอ่ะเขาจะแยกออก แยกเอาทิ้งนะ ไม่ได้แยกเอาไปทำอะไร เอาทิ้งเฉยๆนี่แหละสำหรับปลาที่ผ่านมาตรฐานเขาก็ปล่อยลงบ่อเข้าไปเนี่ยในอันนี้ก็คือไม่ผ่านเกรดนะนี่ อันนี้ต้องเอาทิ้งอย่างเดียว ไม่เพียงแต่คัดปลาที่เกรดไม่ได้มาตรฐานทิ้งนะทุกคนสำหรับปลาที่ได้มาตรฐานเขาก็จับแยกออกไปอีกบ่อหนึ่งเพราะว่าต้องย้ายบ่อ ปลาที่เกรดต่ำมันก็เยอะมากเลย แต่ว่างวดเนี้ยไม่เยอะเท่าไหร่ก็ประมาณสัก3เกือบเกือบ300กิโลได้ แต่ว่างวดที่แล้วนะเยอะเป็นตันตันมั้ง เยอะมากเลยปลาที่ไม่ได้มาตรฐานนะไม่ได้เกรดอ่ะงวดที่แล้วนะทางฟาร์มต้องจ้างคนเพื่อที่จะมาแยกปลากับเกรดที่ดีเกรดที่ไม่ดีออก ไม่เพียงแค่จ้างคนมาจับปลานะทุกคน ทางฟาร์มนะต้องจ้างโรงงานต้องจ้างบริษัทที่เขารับกำจัดอ่ะ เพราะว่าจับปลาเสร็จต้องเอาไปกำจัดให้ถูกวิธี ไม่ใช่ว่าทิ้งตรงไหนก็ทิ้งได้นะทุกคนเพราะว่าเป็นตันๆเลยนะแต่สำหรับรอบนี้จับปลาจ้างคนจับมา2 คน แล้วก็คนกำจัดปลาไม่ต้องจ้างบริษัทมากำจัดปลา เพราะว่ามีเพื่อนคนไทยอาสาบอกว่าถ้าเขาจับปลาก็คือไม่ต้องให้บริษัทเอาไปกำจัด เพราะว่าปลาเขายังกินได้ เขาเลยขออนุญาตฟาร์มว่าถ้าจับปลางวดต่อไปอ่ะเขาจะขอเป็นคนกำจัดให้ฟาร์มเอง <laughs> จะเอาไปทำปลาส้มเพิ่นว่า <laughs> และหลาย ๆ ครั้งอ่ะที่ฟาร์มเขาแยกปลาเขาคัดปลาทิ้งอ่ะหลาย ๆ คนจะเสียดาย แต่ว่าทุกคนไม่สามารถเข้ามาในฟาร์มนี้ได้นะ ไม่ใช่ว่าใครก็เข้ามาได้นะทุกคนมันเป็นเชื้อโรค คือเขาก็ไม่อยากให้ทุกคนหลาย ๆ คนเข้ามาเพราะว่ามันจะเอาเชื้อโรคมาใส่ปลาเขา รอบที่แล้วลงคลิปเข้าไปเพื่อน ๆ ในสวีเดน และก็เมืองข้าง ๆ หลาย ๆ คนก็พากัน inbox มาบอกว่าปลาที่เขากำจัดได้ยังเหลือไหม ขอได้ไหมอะไรเงี้ยตามจริงก็กินได้อะไรได้ทุกอย่าง เพียงแค่ว่าฝรั่งเขาไม่กินเขาบอกว่าไม่ได้มาตรฐานคือเกรดมันต่ำอ่ะ แต่สำหรับคนไทยเราดูแล้วก็มันก็โอเคอยู่ และอีกอย่างเหตุผลหนึ่งที่ไม่ได้บอกใครหลายคน เพราะว่าก็คือก็อย่างที่บอกแหละก็คือถ้าคนเข้าไปเยอะก็จะนำเชื้อโรคไปในฟาร์มเยอะมันไม่สะดวกมันไม่นั่นกับปลาเขา แต่ก็เป็นบุญมากมายแล้วที่เขาเปิดโอกาสให้ขะแมร์งามเข้าไปทำคลิปในฟาร์มเขาได้ อันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าของฟาร์มอย่างมาก แล้วก็ต้องขอบคุณคนที่ดูแลฟาร์มด้วยค่ะ ที่เปิดโอกาสให้ไป ไม่งั้นขะแมร์งามก็คงไม่มีโอกาสได้เข้าไปในฟาร์มปลาแซลมอน สำหรับอันนี้ก็เป็นรอบที่สองแล้วในการเข้าไป รอบที่แรกเข้าประมาณต้นปี ตอนนั้นหิมะตกหนาจำได้ลื่นหิมะเกือบล้ม ตอนที่ลงคลิปฟาร์มปลาเมื่อรอบก่อนนะมีคนมาคอมเมนต์ถามว่าที่ไทยเลี้ยงได้ไหมอันนี้เราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าที่ไทยเลี้ยงได้หรือเปล่า แต่ปลาแซลมอนนะเขาชอบอากาศหนาว แล้วก็เขาชอบน้ำวน จะเลี้ยงในน้ำนิ่งไม่ได้ต้องเปิดน้ำวนตลอด ในคลิปที่แล้วจะมีคลิปที่เป็นน้ำวน ทุกคนสามารถเลื่อนดูคลิปลงได้ว่าน้ำวนเขาเป็นยังไงสำหรับอันนี้ก็เป็นคุณลุงเจ้าของฟาร์มเขาตักปลามา อันนี้ ตักมาเพื่อมาแยกคัดออก แต่เราอะดูไม่ออกหรอกเวลาเราตอนที่ขะแมร์งามไปยืนดูเขาคัดอะขะแมร์งามดูไม่ออกหรอกว่าอันไหนผ่านมาตรฐานอันไหนไม่ผ่านมาตรฐาน เท่าที่ดูออกก็คือดูออกแค่ว่าอันไหนตัวเล็กตัวใหญ่ ตอนที่ขะแมร์งามไปก้มดูน่ะ ไปก้มดูในถังอะที่ปลาไม่ได้มาตรฐานที่เขาคัดทิ้งอะ มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับอันที่ได้มาตรฐานเท่าไหร่อ่ะดูไม่ออก แต่ว่า บางอันมันก็คดตัวมันจะคด งอ เออ แบบนี้ก็มีเนาะปลาคดงอ เพิ่งเคยเห็นเนาะปลาคดงอเพ้ออันนี้คือพี่คนไทยนะคนไทย เขาที่บอกว่าบอกเจ้าของฟาร์มว่าเดี๋ยวเขาขออาสากำจัดปลาให้ฟาร์มเอง ไม่ต้องไปจ้างบริษัทมากำจัดให้เสียเวลาให้เสียเงินเสียทอง เดี๋ยวเขาจะเอาไปกำจัดเอง เขาจะเอาไปทำปลาส้มเพิ่นว่า ได้ไปไม่เยอะเพราะว่าปลาที่ไม่ผ่านมาตรฐานนิดเดียวช่วงนี้ประมาณเกือบเกือบ300 โล อันนี้คือบรรยากาศข้างนอกฟาร์มนะทุกคน อันนี้เป็นฟาร์มเป็นบ่อใหญ่ ปลาอนุบาลจะอยู่ในบ่อเล็กอยู่ข้างใน อันนี้สำหรับบ่อนี้เป็นบ่อของปลาใหญ่อายุ 2 ปีครึ่งถึง 3 ปีค่ะทุกคน ไม่ใช่อายุบ่อนะเป็นอายุปลา ขอขอบพระคุณทุกๆการรับชมนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆจ้า สวัสดีจ้า